สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวเครื่องทำลอนผมแบบลอนมาม่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันใช้งานง่ายไหม แล้วมันเป็นผลลัพธ์แบบไหนนะคะ ก่อนอื่นเลยให้ดูกล่องก่อนนะคะ มันจะเป็นกล่องลักษณะว่ามีแค่ปุ่มเปิดปุ่มปิด แต่ลองใช้ดูครั้งนึงแล้วรู้สึกว่ามันโอเคใช้ได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาเลือกอุณหภูมิ ฟังก์ชันง่ายมากค่ะ มีอยู่แค่2อย่าง คือเราเสียบปลั๊กนะคะ แล้วก็กดเปิดเครื่องก็ทำงาน วันไหนที่เราต้องการเก็บให้เขามีความเรียบร้อย เราสามารถกดปุ่มล็อกไม่ให้เขาง้างออกมาแบบนี้ได้ เดี๋ยวเราไปดูตัวจริงกันค่ะว่ามันเป็นอะไรยังไงนะคะ เวลาที่เราแกะออกมาจากกล่องนะคะ ก็จะมีการกระแทกอย่างนี้ใส่ลงไปในเครื่องให้นะคะ แล้วส่วนเครื่องตัวจริงก็จะมีลักษณะแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีชมพูสวยมากลักษณะแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเคลือบลื่นนะคะ แตะมากไม่ได้เพราะว่าเปิดสวิตช์ไว้แล้วนะคะ อันนี้นะกดเปิดอย่างนี้นะคะ ตึ้งไฟมันจะติดขึ้นอย่างนี้เลย พอเราเสียบปลั๊กนะคะ กดเปิดอย่างนี้ไฟติดเลย ส่วนฝั่งนี้ก็คือในวันหนึ่งถ้าเราต้องการเก็บให้เรียบร้อยนะคะ เรากดปึ๊กไปมันจะล็อกให้อยู่แบบนี้นะคะ มันก็จะเรียบร้อยมากขึ้น แต่พอเราจะใช้งานเราต้องง้างออกแบบนี้นะคะ ก็สามารถสลับด้านกันได้นะ ไม่ส่งผลแตกต่างอะไรนะคะ ส่วนใหญ่ก็เนี่ยค่ะจะเอาด้านนูนมาไว้อย่างนี้ แล้วเราก็แบ่งช่อผมของเราออกมาตามที่เราต้องการนะคะ แต่ไม่แนะนำว่าให้ช่อหนาเยอะมาก เพราะว่าถ้าช่อหนาเยอะมากอะค่ะ ความร้อนมันไม่ถึง พอความร้อนไม่ถึงแล้วเหมือนกับ มันก็จะไม่เป็นลอนมาม่านะคะ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวลองทำให้ดู สักหนึ่งอันก่อนนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ อารมณ์แบบลอนมาม่าทรงเกาหลีที่ทุกคนกำลังฮิตๆกันอยู่ในช่วงนี้ แล้วก็พอลอนที่2ทำต่อไปยังไง เราก็ต่อตรงตัวที่มันเป็นเนี่ยค่ะ คลื่นของเขาต่อลงมาอย่างนี้เลย แล้วเราก็ชึบ กดเข้าไปอย่างนี้ แค่นี้เลยค่ะ มันไม่จำเป็นต้องเสียเวลาทำ แล้วก็ใครที่แบบว่าไม่เก่งในเรื่องของแบบทำผมแบบเวลาที่เราเห็นช่างทำเขาต้องเอาไดร์มาเอาแปรงม้วนมาแล้วก็ฉีดสเปรย์ทำเป็นล็อกๆเอากิ๊บหนีบ อันนั้นก็คือมันก็จะได้ลอนที่เป๊ะมากจริงอยู่นะคะ แต่มันจะเสียเวลานะคะ ถ้าเกิดเราไม่ชำนาญถึงขั้นนั้น เราสามารถใช้แบบสำเร็จรูปอย่างนี้ได้เลยนะคะ ราคาก็ไม่แพงใช้ดีด้วยค่ะ และไม่ต้องกังวลเรื่องต้องมาปรับอุณหภูมิด้วยนะคะ รุ่นนี้ง่ายมาก ใช้ง่ายมาก แล้วก็ได้ลอนจริงๆด้วยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้เลย สวยมากค่ะ ลอนเด้งมาก แล้วถ้าเราทำแบบไปงานทำเองอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่ต้องเสียตังค์แพงที่เราจะแบบไปให้ช่างทำให้ใช่ไหมคะ เราทำแบบอย่างเงี้ยคือมันได้ แล้วทุกคนก็ทำต่อไปแบบแต่ละช่อค่ะ มันก็จะได้เต็มเต็มแล้วก็เป็นลอนแบบนี้ แล้วก็อัดสเปรย์มันก็จะคงสภาพทรงไว้แบบนี้ได้นานนะคะ ยังไงถ้าใครสนใจสามารถทักมาที่รายละเอียดข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ LINE ID tan9555 ค่ะ